กราบสวัสดีครับผมก็พบกับช่อง Renew เราอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ ซึ่งเราเจอกับเน็ตไอดอลหนุ่มชื่อดังครับที่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นเองนะครับ นั่นคือช่อง Native ครับผม คือตอนนี้เรามางานเปิดตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series ครับ เต็มไปด้วย เอ ไอ แล้วก็มี เดี๋ยวไปรอดู Hand on Preview ได้เลยครับ และนี่คือที่เราดูกันอยู่นี่นะ นี่คือกล้องจากตัว Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra กล้องหน้าครับ ถ่ายกันที่ความละเอียด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นิ่งขนาดไหน เราจะถ่ายพาชมงานกันด้วย เอส ยี่สิบสี่ Ultra นี่แหละนะ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะทึ่งกับงานเปิดตัวแล้วก็ได้ดูคลิปของหลายๆ สื่อกันไปแล้วนะว่า เอ ไอ เขาเนี่ยฉลาดขนาดไหนครับ สีเครื่องตัวจริงดีกว่าครับอ่ะสังเกตดูครับ ด้านขวามือจะเป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra ซ้ายมือจะเป็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra ครับ ดูผิวเผินเนี่ยแทบไม่แตกต่างแต่ขนาดขนาดพอๆกันไหม
ขนาดนะครับ
เหมือนจะ กระชับลงเล็กลงนะขอบเครื่องบางลง ด้วยที่ว่าวัสดุเขาเป็นตัวไทเทเนียมมันเลยทำให้รีดความบางลงไปได้อีก น้ำหนักก็ลดลง
ใช่ เนื่องจากการเปลี่ยนมาใช้หน้าจอ flat screen ครับ มันก็ใช่
flat screen ครับโชว์ให้ดูให้ดูครับ
มันก็เลยอาจจะทำให้ตัวเครื่องเล็กลงด้วย
จากเดิมเนี่ยมันจะมีความโค้งเล็กน้อยครับเห็นไหมอันนี้คือ เอส ยี่สิบสาม Ultra จะมีความโค้งเล็กน้อยแต่พอมาเป็นตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra คือก็คือแบนราบไปเลย
ใช่ครับ
ขอบก็คือจะขึ้นมาพอดีเสมอจอ
ควรแบนนานแล้ว
จริงๆก็ควรจะแบนใช่ไหมอ่าวิจอนี่ค่า nit เขาพุ่งขึ้นไปเป็น สองพันแปดร้อย nit เลยนะ
ครับ
จากเดิมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย มั้งเออประมาณนั้นนะก็คือเพิ่มขึ้นมาเยอะครับ
มานั่นแหละ
เรื่องของความสว่างค่า nit
พวก
เอช ดี อาร์ เท็น plus
อ่าใช่ใช่มันจะดันสีดำ
อ่า ดันสีขาวแล้วก็
ออกมาให้มันสว่าง
รายละเอียดสีดำ
ใช่เหมือนถ้าเราเป็นไฟใช่ไหมสปอตไลท์อย่างเงี้ยมันก็จะพุ่งออกมาเนี่ยครับตาก็บอด
อ่า อ๋อสุดยอด <laughs> มันดีใช่ไหม
ดีดีดีครับดี
อ่ะ มีอะไรอีกครับผม
ก็เรื่องเรื่องดีไซน์นะที่ผมชอบสุดเลยก็คือนี่แหละตัวจอนะครับจอแฟลตเพราะว่า
อืม จอแฟลช คือหาฟิล์มติดง่ายแล้วอืม
ใช่แล้วก็เวลาเขียนมันไม่ลื่นปืดด้วย
อ่า มันไม่ตกขอบ เวลาเขียนด้วยปากกา S Pen จากเดิมนี่เขียนก็คือจะลื่นแทบไปตลอด
เขียนให้ดูแล้วกัน
เพราะว่ามันตกขอบ
ใช่ มันก็จะเป็นแบบนี้
แต่อันเนี้ยจะไม่ตกแล้ว
จะแบบนี้
เฮ้ย อ่ะดูปากกาหน่อยครับ ดูขอดูไซส์ปากกาหน่อย
ด้วยอ่าโอเค
ไซส์ปากกาเหมือนเดิมไหมฮะเนเนเท่ากันไหม
เข้ากัน
เนี่ยเท่ากันเลยแสดงว่าใส่สลับกันได้ไหม
ว่า อย่าเลย
โอเคครับ ตอนนี้ตีเราอยู่กับ
เดี๋ยวมันเอาไม่ออก
เอสยี่สิบสี่ ไอได้หรือเปล่านี่
เฮ้ยผมใส่ถูกปะเนี่ย
ลองเข้าเว็บไซต์ของแบไต๋นะครับ เนี่ย
ถูกแล้วอันนี้สีใหม่เออใช่ใช่ใช่นี่คือขอบเห็นไหม
มีปุ่มนะครับ มีปุ่มเอ ไอ มาให้ด้วยนะ เราลองกด โค้ค้างไว้นะครับ
เห็นไหมมันจะลื่นปุ้ย
ปึ๊บ
อันเนี้ยมันจะแฟลต
ใช่ใช่อันนี้มันจะพอดีเลย มันก็จะสุดแค่นี้
อืม
นี่ก็จะตกขอบ สีสันครับ ที่สั่งเฉพาะในเว็บเท่านั้น ร้านทั่วไปหน้าร้านจะไม่มีขายครับ นี่สีพิเศษ สีแรกก็คือสี orange ครับ
ก็คือน้องชาไทยที่เราดูกัน
ใช่ ซึ่งสี orange เนี่ย มัน orange ฝาหลัง แต่ว่าขอบครับ มันก็จะเป็นสีแบบไทเทเนียม จะไม่ได้เป็นสีตามตัวเครื่อง แต่
อืม
เขาจะเลือกสีไทเทเนียมที่ใกล้เคียงกับฝาหลังมากที่สุด เช่นเดียวกันกับสี blue titanium ก็คือขอบเครื่องจะเป็นสีไทเทเนียมแบบเหมือนกับสี gray แต่ฝาหลังจะเป็นสี
เฮ้ย
สี blue สีฟ้า ก็เอาง่ายๆก็เหมือนเอารุ่นธรรมดามาเปลี่ยนฝาหลังให้เป็นสีพิเศษนั่นแหละ
ก็
และก็สี green ซึ่งขอบเครื่องก็เป็นสีไทเทเนียมเหมือนกันเลยก็คือเปลี่ยนสีให้ฝาหลังอ่ะ
ครับว่ามีไหมนะเราต้องดูเราก็
อันนี้เป็นสี yellow นี่ แต่อันนี้อันนี้จะมีขายปกติ
มันจะ เข้าอันนี้ก่อน
อืม
ตามหน้าร้านอยู่แล้วจะจะมีสีพิเศษเฉพาะสามสีนั้น
ไทเทเนียมไวโอเลต
ใน
ถ้าด้านขอบเป็นไทเทเนียมสีทองจะสวยมากไม่มันจะได้ตัดกัน
อ๋อแต่ อ่าอยากได้เป็นสีอะไรสีทองอืม
เป็นม่วงทอง ทอง แต่ไม่ค่อยหาเคสใส่เอา
ครับแต่สวยดีนะ
ใช่ผมก็เลยชอบมากสุด
สวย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 มันตัดสวยดีตัวเนี้ยปกติเราเป็นคนคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องไงเผื่อใช้ เอ ไอ จะช่วยแบบไกล่เกลี่ยได้
ทุกการใช้จ่ายอย่าลืมทวง point
สโลแกนที่นี่คืออะไรครับสโลแกนของ เอส ยี่สิบสี่ ครับ
เป็น Galaxy เอ ไอ ที่แบบเครื่องแรกเครื่องแรก
อ๋อ เอ ไอ Phone เครื่องแรกของโลก
ที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น
ที่จะทำให้ชีวิตของคุณได้ง่ายขึ้น
นะ เอาเรามาลองกันนะครับเอา
โอ้นี่เขาจับได้นะเนี่ย
แล้วทำไมเรายังพูดต่ออีก
อ๋อต้องกดหยุดพูดเสร็จปุ๊บต้องกดหยุดอ๋อ
โอเค โอเค เร็วอยู่นะ
เร็วมากคือเรายังไม่ทันพูดเลยเขาพูดไปแล้วเร็วจัดเฮ้ย
อ่ะลอง ไม่พูดตรงๆนะผมอะทุกวันนี้ผมใช้ตัวไมค์จากไลน์แม่นก็จากอะไรในการพูดเพื่อที่แทนพิมพ์
อ่า ครับ
ผมคิดว่ามันก็คงเหมือนกันแต่อันเนี้ยมันว้าวกว่าตรงที่มันแปลเลย
อืม ใช่แล้วบางทีเราหลุดคำอะไรไม่ดีออกไปมันก็พิมพ์ไปเลยอ่า
พิมพ์ไปเลย เราก็ส่งไปเลย เอาพูดตรงมันดูฉลาดกว่า
ทัน
ใช่หลายคนอาจจะคิดว่ามันมี Google แปลภาษาอยู่แล้วหรือมันมีแอปอื่นก่อนหน้าอยู่แล้วอะผมว่าทำงานได้
ครับนี่แหละเขาเรียกว่า เอ ไอ โดยแท้จริง
ผมลองพูดเล่นๆนะกับพี่นิวว่าวันนี้เราจะกินอะไรดีพี่นิว
อ๋อพี่นิว
พี่นิวเห็นไหม
มันเสียงสูงให้เราด้วย
Butterfinger
โอ้แปลดีมาก
อยากไปลองพูดเกาหลีกับคนนั้นน่ะ
อ๋อนี่ไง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 อ่าสาธิต
ครับ
ให้น้องคนนี้จะพูดภาษาเกาหลีครับใช่ไง
อ่ะอ่าผมก็เลือกตรงนี้นะ ตอนนี้เป็นเกาหลีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไทยนะ
ครับ
อ่ะพูดได้เลยครับ
안녕하세요. 저는 뉴입니다.
อันนี้คือสำเนียงไม่ค่อยได้ใช่ไหม
นี
เฮ้ยจอห์นอึนยู
่ จออึนยูเป็นไง
ไม่ใช่ สวัสดีครับจอห์นอึน
ใช่ไหมอ่าชื่อจออึนยู
ไม่ก็ก็
แต่ว่าสวัสดีครับใช่ครับผมแล้วก็ที่จะบอกว่าอ่าผมชื่อนิวครับ
นี่ก็ชื่อพี่นิว
จะ อ่าชื่อนิวเหมือนกันนะ
ต้องไปคุยเงียบๆกันสองคนมันถึงจะเข้าใจกันมากกว่านี้
ตอนนี้
ขอบคุณมากครับผม เจ๋งนะแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอะเนาะไอ้ไอ้วุ้นแปลภาษามันก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในตลาดนัดหรือคนเยอะๆเนี่ยแล้วมันมีเสียงแทรกเข้ามามันก็อาจจะฟังแล้วอาจจะแบบเอามาผสมปนเปกันได้
ต้องอาจจะต้องจ่อปากนิดนึง
อาจจะต้องจ่ออาจจะเอาไปจ่อปากเขา
ครับ เอา
เอา
เราก็จะโดนอะไรนะ พีดี
โดนเขาเตะปาก
พี เอ Circle to Search วงแล้วก็หา
อ่าวงวงวงนี้ต้องกดปุ่ม home ค้างนะแล้วเราค่อยวงไม่ว่าเราจะดูอะไร
ได้นะ ถ่าย
ถ่ายเคสอ่าถ่ายเลยครับถ่ายเลยปึ๊บอ่าแล้วเราก็มากดปุ่ม home ค้างนะ อ่าแล้วก็วงครับวงวง
อันนี้สวยจังเลย
นี่
ซื้อที่ไหนนะ
นี่ search ขึ้นมาเลยครับซึ่งเป็นของรุ่นอะไรก็ไม่รู้
นี่ส Galaxy
อ่านี่ไงมีของ Galaxy ด้วยก็คือเป็นลักษณะใกล้เคียงกันลวดลายคล้ายๆกันเขาก็จะรวบรวมมาให้เราเลือกว่าเออใช่อันนี้ไหมอันนี้ไหม
ใกล้เคียง ว่าเราเลือกรุ่นไหน
ทีนี้ถ้าเป็นแบบภาพบุคคลอ่ะ อันนี้คือจำลองว่าถ่ายหน้าผมนะแล้วก็ลองจิ้มแล้วก็วงวงนี่แล้วมันจะขึ้นมาเป็นใครก็ไม่รู้
มันเป็นเรื่องดีที่มันเราอ่ะไปอ่าเรา save ตัวเอง
เรา save ตัวเองอ่า
แล้วเราลองผมลองวงมือถือก่อน
อ่าวงมือถือวงมือถือก็ได้อ่ะ อ่า ขึ้นมาแล้ว นี่
Render อุ๊ยเรารู้ด้วยนะว่า
เอสยี่สิบสี่ Ultra
เอยี่สิบสี่
นี่ เอ ยี่สิบสี่ เอ ยี่สิบสอง ก็มีเข้าพวกเหมือนกัน เอ ยี่สิบสาม ก็มี อย่างนี้ก็ปลอดภัยได้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีคดีโจรกรรม หรือมีประวัติอะไรที่ไม่ดีเนาะ
ปีนี้สวยครับ ผมเชียร์
อืมเอาง่ายๆว่าการที่เขาจะวงหน้าคุณอ่ะ คุณต้องมีฐานข้อมูลหรือว่ารูปร่างหน้าตาหรือคนมีคนมีชื่อเสียงใน Google ในใน Database ของเขาเขาถึงจะเรียก
ครับ
research ขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวนี้ผมว่า Google ก็น่าจะสแกน
อ่า พวกสแกนสแกมอะไรต่างๆนานา
ใช่ น่าจะเอาออกไปเยอะแล้ว
ครับ
น่าจะป้องกันอะไรพวกนี้ได้ได้ก็ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ รอดูได้ที่ช่องพี่นิวนะเพราะว่าอันนี้เรามาเล่นกันที่เป็น
ครับผม แต่ถ้าอยากดูเทียบ สิบ รุ่น ก็ดูได้ที่ช่อง Native เหมือนเดิม
ที่หน้า โอเคครับ นิ่งไหมวิดีโอ
นิ่งมาก
นิ่งปะ
เพื่ออะไร